ตัวประตูของเขานะครับก็จะมีแค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับมีความสปอร์ตในตัวเลยนะครับของแต่งนะครับตัวครอบกระจกมองข้างเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับตัวไฟกระจกมองข้างก็เป็น Full LED ทั้งหมดนะครับเปิดประตูเข้ามาปุ๊บรู้เลยครับว่าเป็นรถนำเข้านะครับเพราะว่าตัวเบาะของเขาเองเป็นเบาะหนังนะครับกึ่ง Alcantara นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นรถคูเป้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวประตูของเขานะครับก็จะมีแค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับมีความสปอร์ตในตัวเลยนะครับแบรนด์ Mercedes-Benz W207 คันนี้โฉม Facelift นะครับมาพร้อม AMG Package โรงงานนะครับใครที่มองหา E-Coupe ที่เป็นรถสีบรอนซ์สีเทานะครับตอนนี้นะครับ in trend เริ่มจะกลับมาแล้วในส่วนของรถที่เป็นสีบรอนซ์นะครับมีความสะอาดมีความสว่างนะครับเรียบหรูภายในตัวดูไม่เบื่อไม่ซ้ำเหมือนขาวดำนะครับตัวระบบไฟหน้าของ E-Coupe E200 คันนี้เป็นระบบ ILS นะครับ Intelligent Light System จาก Mercedes นะครับมีไฟ Daytime ให้ 2 เส้นนะครับแล้วก็เป็น Full LED ทั้งหมดไฟลูกแก้วไฟเลี้ยวต่างๆนะครับโคมไฟนะครับยังมีความใสสะอาดอยู่นะครับไม่มีอาการเหลืองไม่มีรอยแตกเลยนะครับกันชนด้านหน้า AMG Style ครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง 6 จุดด้วยกันส่วนใหญ่นะครับ E-Coupe รหัสนี้นะครับตัวชายล่างที่เป็นคิ้วโครเมียมเนี่ยนะฮะมีโอกาสอยู่แล้วนะครับที่จะโดนในส่วนของพวก สะเก็ดหินกระทบไปนะครับแตกได้นะครับแต่ว่าคันนี้นะครับถือว่าสภาพยังสมบูรณ์อยู่มีรอยจากการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะครับฝากระโปรงโลโก้ Mercedes อยู่ตรงกลางดาวใหญ่มาครบเลยนะครับอ่ะมาดูทางด้านข้างกันครับ AMG เพราะฉะนั้นออปชันเขา AMG แน่นอนอยู่แล้วนอกจากชุดแต่งนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวล้อ AMG นะครับลาย Double Spoke นะครับก้านคู่นั่นเองนะครับลักษณะแบบ Two Tone นะครับตัวล้อของเขาเองเดี๋ยวผมดูให้ก่อนนะ เป็นล้อขอบ 19 นิ้วนะครับรัดด้วยยางโยโกฮาม่าแอดแวนนะครับเดี๋ยวดูปียางนิดหนึ่งปี 2020 3 ปีแล้วนะยางนะครับใครซีเรียสเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าสภาพยางถือว่ายังพอได้อยู่นะครับเลขไมล์คันนี้ไม่แรงไม่แรงไม่แรงอ่ะมาดูออปชันกันต่อนะครับในส่วนของของแต่งนะครับตัวครอบกระจกมองข้างเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับตัวไฟกระจกมองข้างก็เป็น Full LED ทั้งหมดนะครับขอบคิ้วนะครับตัวขอบกระจกจะเป็นตัดด้วยโครเมียมนะครับมีความสปอร์ตแล้วก็มีความพรีเมียมในตัวนะครับด้านบนหลังคาแก้ว panoramic นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับระบบแบบไขบิดอยู่นะครับไม่ได้เป็น push start นะออปชันตัวนี้เป็นออปชันนอกนะครับตัวกระจกของเขาเป็นกระจกแบบ frameless ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็ตามนะฮะ ปึ๊บมาดูกันต่อทางด้านท้ายกันบ้างนะครับ E200 W207 ราคาค่อนข้างแข็ง ราคาซื้อขายในตลาดเนี่ยถือว่ายังดีงามอยู่นะครับ แล้วก็ราคามือ 2สำหรับตัว E-Coupe นะครับ Facelift นะครับ เอื้อมถึงได้ง่าย ๆ เลยนะครับ โลโก้ AMG ฝาท้ายนะครับ โลโก้ Benz ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น Full LED B Ducktail ตูดเป็ดให้สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ระบบไฟท้ายนะครับ Full LED เช่นเดียวกันกับระบบไฟหน้านะครับ แต่แบ่งเป็น 2 ก้อนนะครับ ก้อนใหญ่แล้วก็ก้อนเล็ก ไฟเลี้ยวไฟถอยมาครบนะครับ กันชนท้ายนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะมาครบนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยมาให้ด้วย ปลายท่อนะครับ ลักษณะแบบสี่เหลี่ยมใบไม้นะครับ diffuser นะครับ คิ้วโครเมียมนะครับ ตัวชายกันชนนะครับอยู่ครบนะครับ ไม่มีแตกเลยนะครับฝาท้ายกันบ้าง ฝาท้ายไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แต่เราสามารถบีบตัวเปิดฝาท้ายเนี่ยตัวโช้คเขาจะสปริงเด้งขึ้นให้แบบนี้ ตัวสามเหลี่ยมยังไม่เคยเอาออกมาใช้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะท้ายเราสามารถดึงสลักนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถดึงสลักซ้ายขวานะครับ พับได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเลยนะครับ ของชิ้นใหญ่ชิ้นยาวนะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ ด้านท้าย ล้ออะไหล่ยางอะไหล่แม่แรงนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ไม่เคยเอาออกมาใช้เลยนะครับ สะอาดมากนะครับ ตัวล้ออะไหล่ยางเดิมหมดเป็นยาง Continental นะครับ แล้วก็ท้ายนะครับ ดูในส่วนของยาแนวต่างๆนะครับ จะเป็นลักษณะของสีเขาเรียกว่าผมเรียกว่าสีเนื้อแล้วกัน ก็เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับ รับประกันว่าโครงสร้างเดิมครับ โครงสร้างสวยสำหรับ E200 Coupe คันนี้ครับ W207 นะครับถ้าหน้าเดิมท้ายเดิม โครงสร้างเดิม รับประกันเรื่องชนหนักครับ ไปดูออปชันที่ผมบอกว่าคันนี้เป็นตัวประกอบนอกนะครับ ออปชันภายในมีความสวยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ มาดูภายในของ e Coupe คันนี้ครับ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ รู้เลยครับว่าเป็นรถนำเข้านะครับ เพราะว่าตัวเบาะของเขาเองเป็นเบาะหนังนะครับกึ่ง Alcantara นะครับผ้า Alcantara จะอยู่ตรงกลางนะครับ ปีกเบาะต่างๆเนี่ยจะเป็นหนังแท้เดิมโรงงาน ซึ่งภายในเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบดำตัดแดงนะครับ ตัวหนังต่างๆ จะเป็นสีดำนะครับ เดินด้าย stitching สีแดงทั้งหมดนะครับ เบาะของ Mercedes แน่นอนอยู่แล้วครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาพร้อม memory 3 จุดนะครับ ปุ่มเปิดกระจก ปรับกระจกมองข้าง ปลดล็อกล็อกรถ ปุ่ม memory ต่างๆนะครับ ก็ เกือบ 100%นะครับ มีปุ่มเดียวในส่วนของปุ่มปรับกระจกคนขับนะครับที่มีรอยถลอกนิดเดียวเดี๋ยวเราเก็บงานให้หมดนะครับ ระบบไฟหน้ามีแบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้วแน่นอน พวงมาลัย multifunction สไตล์ท้ายตัดตูดตัดแบบนี้เป็น AMG แน่นอน จับกระชับมือ ด้านหลังมี Paddle Shift นะครับ มีเขี้ยวตัวแต่ง Paddle Shift ให้จับได้ง่ายขึ้น เปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายขึ้น ด้านขวาก็ Shift Up ครับ ด้านซ้าย Shift Down นะครับ multifunction มัลติมีเดียของเขาปรับเสียงลดเสียงรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น หน้าปัดเรือนไมล์ที่บ่งบอกอัตราการกินน้ำมันต่างๆนะครับ ปรับทริปได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟังก์ชันได้นะครับ ได้หมด แล้วก็เลขไมล์ของ e200 คันนี้ ปี 13.14 เป็นรถนำเข้า 32 เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่ได้ปรับเป็นไมล์นะ เป็นกิโลเมตรนะครับ 78,000 กว่ากิโลเมตร เท่านั้นเอง มาพร้อมกับเกียร์แบบ 7 speed นะครับ 7 speed e200 Facelift นะครับ ตรงกลางนะครับ จอมัลติมีเดียอัปเดตในส่วนของแผนที่ประเทศไทยมาแล้วนะครับ ใครที่ชอบเดินทางผ่านระบบ GPS ของตัวรถคันนี้มาพร้อมนะครับ แล้วก็ กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับ ก็ฟังเพลงนะครับ เปิด CD ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ก็พอเพียงต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้ว รถของเขาสามารถ Daily Use ได้ แล้วก็อะไหล่ของตัว W207 คันนี้ถือว่าไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนน่ากลัวนะครับ ก็ถือว่าทั่วๆไปซ่อมก็คือราคา standard ของ Mercedes เลยนะครับ ช่องแอร์ลักษณะของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ 4 ช่องด้วยกันนะครับ มีตัว นาฬิกากลางจาก Mercedes เพิ่มความสวยหรูมาให้ด้วยนะครับ หน้าปัดวิทยุต่างๆนะครับ ปุ่มชัดเจนนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ปุ่มนะครับ belt นะครับทำงานเรากดได้เลยเนี่ย belt มันจะยื่นมาให้อัตโนมัติเลย หรือไม่เราลงรถไปแล้ว เข้ารถมาปิดประตูรถตัว belt เนี่ยสามารถยื่นให้เราไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือไปนะครับ ก็ทำให้การรัด belt เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉิน ระบบโหมด Eco การขับขี่ประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันนั่นเอง Park Sensor สามารถเปิดปิดได้ ระบบแอร์ก็แยกอิสระนะครับ Dual Climate ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งสามารถปรับ องศาอุณหภูมิได้อิสระ แต่ว่าแรงพัดลมเนี่ยใช้เท่ากันทั้งคันนะครับ โหมดการขับขี่มี 3 โหมดอยู่ตรงนี้ E M แล้วก็ S นะครับ E ก็ Eco แล้วกันนะครับ S ก็ Sport M ก็ Manual นะครับ สามารถใช้ Paddle Shift ในการ change เกียร์ลากรอบได้ถึง 5,000 6,000 รอบก็แล้วแต่เลย ปุ่ม command ต่างๆนะครับ ก็สั่งงานผ่านตัวจอกลางของเขานะครับ scroll หมุนซ้ายขวากดตรงกลางลงไปก็เพื่อเป็นปุ่ม Enter นั่นเอง Audio อย่างที่บอกนะครับ ก็ ครบทุกฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็น Radio Disc Memory Card Music Register USB Media Interface นะครับ รวมถึง Bluetooth แล้วก็ AUX ครบครบจริง ๆ นะครับสำหรับการเล่นมีเดียของเขาใน e200 คันนี้นะครับ เก๊ะกลางนะครับ เราสามารถเปิดได้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับ หรือว่าคนนั่งก็ตามนะครับ สามารถเปิดเก๊ะกลางได้นะครับ มี USB ให้ 2 ช่องประมาณนั้นนะครับ ด้านบนก็จะมีออปชันหลังคาแก้วพาโนบานใหญ่เลยนะครับ ลากยาวไปถึง ผู้นั่งที่อยู่แถวที่ 2 หรือผู้นั่งที่อยู่ด้านหลังนั่นเอง แต่ว่าในส่วนของตัวกระจกเองของเขานะครับ สามารถเปิดได้ในเฉพาะพื้นที่คนนั่งด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ความสำคัญอีกหนึ่งอย่างครับ ใครที่ชอบรถที่เป็นสไตล์คูเป้นะครับ มีความสวยความสปอร์ต เอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ เป็น E Coupe รหัส E Class อยู่แล้ว เป็นคลาสของ E Class อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การนั่งด้านหลังหรือว่าเบาะแถวหลังเนี่ยนั่งได้จริงๆนะครับ ผมที่มีส่วนสูงประมาณ 177 178 เนี่ยถือว่านั่งสบายนะครับ เข่าไม่ติดนะครับ หัวไม่ติดนะครับ อาจจะมีพื้นที่นะครับ legroom headroom เหลือเล็กน้อยก็ตาม แต่ว่าถือว่านั่งสบายออกต่างจังหวัดได้นะครับ ไปพร้อมกัน 4 คนเนี่ยนั่งสบายแน่นอนครับ มาดูเครื่องยนต์ของ E Coupe E200 Coupe คันนี้ครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ ขนาด 2.0 ลิตร หรือขนาด 2,000 ซีซีนั่นเอง ตัวบอดี้รถความสวยงามของรถนะครับ ก็ดูจากในส่วนของน็อตแก้มข้างทั้งขวาและซ้ายน็อตฝากระโปรงเดิม เม็ดอาร์ครอย dot ต่างๆนะครับ ขอบต่างๆของเขาเดิมโรงงานหมดครับ แผ่นกันความร้อนเดิมไม่มีรอยแกะใด ๆเลยนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องซึม ไม่มีอาการหยดของน้ำมันต่างๆของเขาเลยนะครับ ท่อยางนะครับ ท่อน้ำต่างๆ ท่อพลาสติกต่างๆนะครับ ก็ยังคงความสวยนะครับ สภาพ ดีพร้อมใช้เลยนะครับ ท่ออากาศนะครับ ดักอากาศเข้ามาทางนี้นะครับ เข้าไปสู่ในส่วนของเทอร์โบนะครับ ก็ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ตัวกิ๊บล็อกไฟหน้าขวาซ้ายนะครับ ตัวกิ๊บยังสวยอยู่เป็นไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับ สติ๊กเกอร์มอกบ่งบอกน้ำยาแอร์ทุกอย่างสวยครบนะครับ ตัวยางขอบเครื่องนะครับ มีรอยขาดนิดหน่อย นะครับ เนื่องจากอายุนะครับ อายุการใช้งานต่างๆ พวกนี้มีอาการกรอบได้นะครับ ถ้าผ่านอายุไประยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าโดยรวมถือว่าสวยแล้วก็เรามีwarranty ในส่วนของดูแลเครื่อง เกียร์นะครับ รวมอะไหล่กว่า 200 รายการเลยที่ AB Premium มอบให้กับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ Mercedes-Benz E200 Coupe ครับ คันนี้เป็น W207 Facelift นะครับ AMG Package เดิมโรงงานครับ เป็นรถนำเข้าแบบ 32 ถูกต้องตามกฎหมาย 100%ครับ ตัวรถปี 13 จดทะเบียนปี 2014 เลขไมล์ติดรถมาอยู่ที่ 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ราคาผ่อนชำระเนี่ยอยู่ที่ 20,000 กลางๆนะครับ เปิดไว้ที่ 1,390,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ 990,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2 บาทกว่าๆเท่านั้น และรับประกันดูแลหลังการขายจาก AB Premium ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่อง ECU ส่วนควบต่างๆ รวมอะไหล่กว่า 200 รายการนะครับ เอาไปเลย 1 ปีหรือ 12,000 กิโลเมตรนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ 095 000 5555 นะครับ 095 000 5555 นะครับ และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่องของ AB Premium Motor ครบแล้วจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok มาครบทุกแพลตฟอร์ม มีให้ติดต่อตลอด 24 ชั่วโมงวันนี้ผมลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.